มื้อนี้เสนอเมนูสร้างอาชีพครับ อันนี้คือไส้ปอเปี๊ยะเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ ไส้ปอเปี๊ยะทอดนะครับ มีหมูบด มีกะหล่ำ มีแครอทนะครับ แล้วก็มีเห็ดหูหนูครับ รากผักชี กระเทียม พริกไทยครับ ตอนเตรียมผมบ่ได้เตรียมให้เบิ่งนะครับ แล้วก็ผมก็เอาไปผัดเลยนะครับ เดี๋ยวสิมารวบรัดวิธีตัดตอนวิธีห่อครับ ปอเปี๊ยะทอดนะครับ นี่ครับแผ่นปอเปี๊ยะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แผ่นปอเปี๊ยะ อันนี้ไส้มันครับ อันนี้เห็น อันนี้คือไข่ขาวมันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไว้ปิดเวลาผมห่อครับ ได้แผ่นปอเปี๊ยะมาแล้ว เฮาวางใส่ถาดครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้เฮ็ดกินนะครับ บ่ได้เฮ็ดขาย เฮาก็เอาใส่ลงไปครับ นี่ครับ กะปริมาณครับ ใส่ลงไปครับ นี่ครับ เอาใส่ลงไปครับ เมนูสร้างอาชีพปอเปี๊ยะทอดครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นวิทยาทานครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับ แล้วก็เฮาก็พันครับ นี่ครับ พันหนึ่งรอบ รอบครึ่งนะครับ รอบครึ่ง ดูดีๆ นะครับ แล้วเฮาก็มาพับปลายมันครับ รอบครึ่ง พับปลายมันเพราะหยังครับ บ่ให้ไส้ปอเปี๊ยะทอดมันแตกนะครับ ยามเฮาทอดครับ แล้วเฮาก็หมุนไปครับบัดนี้ครับ รอบครึ่งหมุนไปครับ ปึ๊บ นี่ครับ มันสิได้อยู่บ่หลายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ บ่ได้แนวใด ได้แนวห่อครับ มันสิได้บ่หลาย เพราะว่าผมใส่ไส้พอดีครับ ผมบ่อยากให้มันใหญ่เกินกว่านี้ เวลาเฮาทอดมันสิลำบากนะครับ แล้วเฮาก็เอามือนี่ครับ ไปจุ่มแป้งเฮาครับ ทาหม่องนี้ให้มันเปียกๆ นะครับเด้อ แป้งเฮาใส่แป้งอิหยังติ บ่ได้ใส่แป้งอิหยังหลายครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่คือไข่ขาวนะครับ ผมเอาไข่ขาวลูบแป้งครับ นี่ครับ ใส่ให้มันฉ่ำๆ เนี่ยจักหน่อยครับ ให้มันติดครับ พอเฮาม้วนแล้วมันติดครับ นี่ครับ ม้วนเนาะ แล้วมันจะติดครับ มันก็สิติดนี่ครับ มันสิติดอ่องต้องเลยครับ นี่ไข่ขาวเด้อครับเด้อ นะครับ อันนี้เฮ็ดขายนะครับ อันนี้บ่ได้เฮ็ดขายครับ เฮ็ดกินครับพ่อแม่พี่น้อง เว้าผิดครับ แล้วเฮาก็มาแต่งขอบแหน่มันจักหน่อยครับ เพื่อให้มันดูสวยงาม พับขอบมันเข้ามาครับ นี่ครับ นี่ครับ เวลาไปทอดมันค่อยสิบ่แตกนะครับ ขึ้นอยู่กับเฮาใส่ นี่ครับ เก็บครับ เก็บรายละเอียดครับ นี่ครับ นี่ครับ เก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ เฮ็ดให้มันเข้ามางามๆ ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ อยู่แล้วครับนี่ เหลือแต่เอาไปทอดครับนี่ ผมอาจสิเฮ็ดบ่งามปานใดครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ ครับ เฮ็ดเอาเตาะแอะแตะครับ นี่ครับ ไส้ปอเปี๊ยะทอดนะครับ ปอเปี๊ยะทอด อันนี้สูตรนี้เฮ็ดขายนำตลาดนัดได้เด้อครับเด้อ นะครับ นะครับ อันนี้ก็บ่อันตรายครับ ที่เฮาปิดร่องรอยมันคือไข่ขาวเด้อครับ ไข่ขาว สูตรนี้สร้างอาชีพได้ ต้นทุนบ่สูงครับพ่อแม่พี่น้องครับ ต้นทุนบ่สูงนะครับ ต้นทุนบ่สูง พับขอบแม่นจักหน่อยครับ ต้นทุนบ่สูงครับ ขายอันละ 7 บาทก็ขายได้ครับ สามอัน 20 ขายได้นำตลาดนัด เฮาก็มีสลัดให้เขา มีผักชีให้เขาครับ เฮ็ดเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เลยก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ มันสิเอาเตาะแอะแตะ นี่ครับ เก็บรายละเอียดครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ ยามเฮาทอดมันค่อยสิบ่แตก น้ำมันมันค่อยสิบ่เสียนะครับ น้ำมันมันสิได้ใสตลอดนะครับ อันนี้คือปอเปี๊ยะทอดนะครับ นี่ครับ ผมเฮ็ดได้สองอันแล้วนะครับ นี่ครับ ผมเก็บรายละเอียดให้มันทั่วกันนะครับ ให้มันใส่ทั่วกันครับ นอนอ่องลองแน่งนะครับ อันนี้เฮ็ดกินนะครับ บ่ได้เฮ็ดขายครับ แต่ว่ามันเป็นวิทยาทานที่สอนให้พ่อแม่พี่น้องที่ว่างเวียกว่างการว่างงานอยู่นะครับ นี่ครับ ที่อยากได้อาชีพไปไว้ถ้าไปเลี้ยงชีพเนาะนะครับ อันนี้คือปอเปี๊ยะทอดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ ปอเปี๊ยะทอด นี่ครับ ผมเฮ็ดได้สองอันแล้วครับนี่ สองอันแล้วนะครับ สูตรน้ำจิ้ม อยากฮู้ทักมาไลน์ส่วนตัวครับว่าสูตรน้ำจิ้มของปอเปี๊ยะทอดมันเป็นจั่งใดนะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ปอเปี๊ยะที่ห่อแล้วครับ แต่ใส่ยังบ่เบิดนะครับ เหลืออีกหลายนะครับ อันนี้เฮ็ดกินครับ บ่ได้เฮ็ดขาย คันเฮ็ดขายขาดทุนครับ เฮ็ดใหญ่ปานนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ปอเปี๊ยะทอดนะครับ ไส้ปอเปี๊ยะแล้วก็การห่อแล้วแล้วครับ แต่ว่าเป็นวิทยาทาน เอาไปขายในตลาดนัดได้ แต่ว่าอย่าเฮ็ดใหญ่ปานนี้นะครับ อันนี้เฮ็ดสำหรับเฮ็ดกินเองนะครับ เฮ็ดใหญ่ๆ คันเฮ็ดใหญ่ปานนี้ขาดทุนครับ ขายก้อนละ 10 บาท สิมีคนกล้าซื้อบ่ครับนี่ ปั้นละ 10 บาทนะครับ คันเฮ็ดใหญ่ปานนี้ขาดทุนครับ เฮ็ดน้อยลงกว่านี้ครับ ตัดแผ่นปอเปี๊ยะลงอีกครึ่งๆ ก็ได้ครับ เฮ็ดเป็นน้อยๆ เนาะนะครับ อย่าเฮ็ดใหญ่เท่าปานนี้ อันนี้คือผมเฮ็ดกินนะครับ นี่ครับ วิธีการทอดครับพ่อแม่พี่น้องครับ อย่าใส่ไฟแฮงนะครับเด้อ ใส่ไฟเบาแหน่หน่อยหนึ่งครับ ประมาณไฟประมาณ 60 80 นะครับ 70 80 อย่างที่ความร้อนครับ หรือความเฮิร์ตของมันครับ เอามันพอดีพอดีครับ คันใส่ไฟแฮงไฟมันก็สิแตกครับ แต่ของผมบ่มีอมน้ำมันนะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ปอเปี๊ยะทอดเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นการทอดแล้วนะครับ ทอดแล้วสมบูรณ์แบบแล้วครับนี่ครับ หลังจากอันนี้คือเฮ็ดกินนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าเฮ็ดขายก็ขายได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ กำลังน่ากิน อันนี้เป็นผักแกล้มครับ ผักสลัดครับ ครับผักชีครับ อันนี้น้ำจิ้มนะครับ แต่น้ำจิ้มสูตรผมนี่ ถ้าสิเอาไปเฮ็ดขาย ต้องลดลงอีกครับ อันนี้เฮ็ดกิน มันเลยเฮ็ดเต็มแหน่หน่อยหนึ่ง ต้นทุนอาจจะอยู่กลางๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง คันเฮ็ดกินเฮาก็ต้องเฮ็ดลดต้นทุนลงหน่อยกว่านี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คือปอเปี๊ยะทอด สูตรเชฟน้อยหอยสังข์ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ สูตรเฮ็ดขายตลาดนัดครับ เฮ็ดได้นี่กะ คันตัวนี้คือได้กำไรนะครับ ที่ทอดออกมานี่ คันเฮาสิขายตามความคิดผมนะ คันสิขายตามความคิดผมคือได้กำไรครับ สูตรนี้ครับ ปอเปี๊ยะทอด สูตรขายตลาดนัดครับ